ฝันว่าตนเองได้ถือไต้หรือคบไฟ มีแสงไฟลุกโชนส่องสว่างไสว ซึ่งไม่ใช่ตะเกียงหรือโคม ทายว่าจะมีเคราะห์อย่างหนัก ถึงกับต้องเจ็บป่วย หรือถูกโยกย้ายในตำแหน่งหน้าที่การงาน แต่เมื่อหมดเคราะห์แล้วจะได้ลาภพอสมน้ำสมเนื้อ เข้าทำนองเป็นทุกขลาภ เลขเสี่ยงโชคลงทุน 44 49 144 149 147 ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ขอบคุณมาก สวัสดีครับ